วิธีที่ดีที่สุดที่จะปฏิบัติต่อสามีของคุณนะคะ หรือภรรยาของคุณก็ได้นะคะ วิธีที่ดีที่สุดของการปฏิบัติกับชีวิตคู่นะคะ นั่นก็คือการใช้คำพูดนะคะ การพูดจายกย่องคู่ของคุณต่อหน้าคนอื่นนะคะ เวลาที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นนะคะ ครูเคยเห็นหลายคนมากหลายคู่มากนะคะ ที่เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ย พยายามที่จะ พูดว่าตำหนินะคะ คู่ของตัวเองหรือว่าสามีของตัวเองนะคะ จะว่าหรือบนนะคะ สามีตัวเองต่อหน้าคนอื่นจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ จริงๆก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ ให้เกียรติยกย่องต่อหน้าคนอื่นเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถ้าทำให้คู่ชีวิตของคุณอับอายต่อหน้าคนอื่นนะคะ มันจะเกิดการเชื่อใจกันน้อยลงนะคะ การวางใจซึ่งกันและกันมันจะมีน้อยลงนะคะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราควรจะให้เกียรติยกย่องชื่นชมกันต่อหน้าคนอื่น ก็เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างที่สุดเลยของการมีความสัมพันธ์ค่ะ